เวลา6 โมงเช้าของวันที่ 5 มกราคม 2567 แสงเงินแสงทองทางทิศตะวันออก สาดส่องต้อง อรุณยามเช้า ลมหนาวพัดโชยมา กระโชกกระชั้น เสียงไก่ขัน เสียงตื่นจากราตรีหลับไหล เสียงพระตีระฆัง เตรียมออกบิณฑบาต มองไปเบื้องล่าง สกลนคร มองแสงไฟวับแวม ขณะเดียวกัน เสียงของพระตีระฆังก้องกังวาน บอกให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบ ขึ้นมาทำกิจวัตร ที่เป็นมงคลต่อชีวิต ผมตื่นตั้งแต่ตี 4:30 ออกมา ทำการนั่งบำเพ็ญภาวนา จนถึงเวลานี้ ฟังพระธรรมเทศนา ของท่านพระอาจารย์หนุนสุวิชโย จนถึงนาทีนี้ ค่อยลุกออกมาดู ที่ไกลโพ้นขาวๆเป็นแพขาว แถบอยู่ปลายฟ้านั่น นั่นคือหนองหานนะครับ หนองหานเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก สุดลูกหูลูกตา จนไม่รู้จะซูมยังไงของกล้องแล้ว ที่ท่านเห็น เป็นแพขาวนี่แหละ คือน้ำหนองหาน นี่ก็ติดเมืองสกลนครคุ้มโรงพยาบาล อยู่แถวนี้แหละ สกลนครนี่เป็นเมืองที่มีความ สุขสงบฮวงจุ้ยเมืองก็หลังพิงเขา หน้ามีน้ำ ถึงว่าทำเลเมืองอันอุดมสมบูรณ์นี้ ใน บัมพการมาแล้วถึงมี ชุมชน พันปีที่แล้วก็มี ทวารวดีมีขอม มาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่นี่ เหนือขึ้นไปกว่านั้นล่ะ มีชุมชนไหน อยู่อีกไหม มีจำปาเจนละ เหนือขึ้นไปกว่านั้นล่ะ มีใครอยู่อีกไหม 2,000 ปี 3,000 ปี 5,000 ปีที่แล้ว ดินแดนแถบนี้ มีผู้คนอาศัยอยู่ เปลี่ยนซับเปลี่ยนซ้อน ทบทับกันมากระดูกคงถมอยู่แถวนี้ เยอะแยะมากมาย นอกเหนือจากวิถีชีวิตและ การดำรงคงอยู่อันสืบต่อมา ก็คือประเพณี อารยธรรมวัฒนธรรมประเพณี ที่แน่นแฟ้นอยู่ ยังไม่รู้เสื่อมคลาย เราตื่นจากกิจวัตร ของการนอนมาเป็นกิจวัตรของการ ไหว้พระสวดมนต์ภาวนา คงจะดีไม่น้อยเดี๋ยวตั้งใจ เดินจงกรมภาวนา ปฏิบัติธรรมกรรมฐานให้จิตใจสงบ หาธรรมะ อันเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ ที่ถาวร ขอให้ได้บุญร่วมกันทุกท่านที่ชมคลิปนี้